สมีหลวงพ่อพุ่มมีอาจารย์อาคม
อ๋อ อ๋อหลวงพ่ออาคมท่านก็อนุญาตเรียบร้อยปลุกเสกให้เรียบร้อยเลย
ข้างหลังมีอักขระ อนุญาต เรียบร้อยเลยทำยันให้เองเลยเป็นลักษณะอย่างเงี้ยคือท่านตามใจคนจะทำอย่างไงก็เอาตามไม่ขัดไม่ว่า
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
เพราะท่านถือหลักว่า
ไม่ขัดใจเลย
เขาพร้อมที่จะทำเนื่องในวาระว่าท่านมีอายุ84ก็ทำถือว่าเป็นวัตถุมงคลส่วนกลาง
เป็นเนื้ออะไรครับหลวงตาครับ
เป็นเนื้อโลหะทองเหลืองผสมนะแต่ไม่รู้ว่าผสมอะไรอ่ะนะ
อันนี้หลวงตาทำใช่ไหมครับ
อันนี้ในนามของลูกศิษย์ร่วมกัน
อ๋อครับ
ทำให้ท่านเพื่อนี้นะ
สวยมากๆเลยนะครับหลวงพ่อคมก็ปลุกเสก
ปลุกเสกเทเองด้วย
เองด้วย
ไปเทเอง
ที่ไหนครับอาจารย์ครับ
ที่โรงหล่อราชบุรี
ราชบุรีนะครับพร้อมกับองค์ใหญ่ด้วยไหม
ของโยมมวลโรงหล่อโยม นี่แต่ห้องกับพวกนี้นะ
อ๋อครับผมสาธุ
เนี่ย อันนี้ก็เพราะนั้นส่วนหนึ่งก็เทเป็นช่อไว้
โอ้สวยมากเลยอันนี้ชอบแบบเก้าองค์ครับ
9 องค์จ้ะ
ครับ
9 องค์
โอ้ บารมีหลวงพ่อไม่ธรรมดานะ ท่านเมตตาจริงๆนะใครมาขอสร้างขอทำอะไรได้หมดเลย
คือ สำหรับอาตมามองว่าสุดการไม่บริสุทธิ์
ครับ
การทำทุกสิ่งทุกอย่างของเราที่ทำอะไรแล้วแต่ทุกอย่างทำให้บริสุทธิ์เนี่ยมันก็คง หาคำอธิบายยากอยู่พอสมควรครับ
หลวงพ่อท่านเคยเล่าให้ฟังถึงว่า สิ่งที่เกิดความศักดิ์สิทธิ์นี่บารมีพระพุทธเจ้าหรืออะไรยังไง
อ๋อท่านพูดอย่างหนึ่งว่า เราบวชเป็นพระ เราก็ต้องเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องศึกษาคำสอนปฏิบัติ เหมือนกับพระพุทธเจ้ายังอยู่ในสมัยนั้น
อืม
ปฏิบัติอย่างนั้น
ขนลุกครับ
ท่านว่าอย่างนั้นนะเพราะนั้นจะสังเกตได้ว่าหนังสือ6
ครับ
เล่ม
ครับ
ที่ท่านเขียนไว้เนี่ย
ครับ
ท่านจะยึดตรงนี้แล้วท่านอธิบายไว้ชัดเจนเลยว่า
ครับ
พยายามศึกษาให้ดูว่าในสมัยนั้นน่ะ
ครับ
คนเราปฏิบัติกันอย่างไรอย่างไง
สมัยยุคนั้น
ยุคนั้นแต่ว่า
ท่านเขียนไว้
ท่านเขียนไว้ใน6
โอ
เล่มมันค่อยๆอ่านไปแล้วจะเจอ
้ ครับครับ
เพราะนั้น เล่มสุดท้าย ที่เห็นว่าเป็นทางที่นั่นก็คือเล่มที่6ที่เขียนเรื่องสัมมาทิฏฐิและอริยสัจสี่ ถ้าใครได้อ่าน
อ๋อ
จะพอเห็นแนวทางว่า เราเกิดมาเป็นมนุษย์ชาตินี้ เรารู้คุณสมบัติว่า อะไรคือมนุษย์อะไรเป็นคุณสมบัติเทวดาอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราก็น่าจะเลือกธรรมะในข้อนี้ในศีลต่างๆเอามาปฏิบัติ
ให้เหมาะสม ครับ
เพื่อจุดมุ่งหมายได้
ครับ
มันมาดูจากหนังที่ท่านเขียนตรงนี้แล้วก็ดูแล้วไม่ยากเย็นอะไร
ครับ ครับ
นะให้ถึงเราก็แล้วกันเรามีเจตนายังไงทำตัวเราให้บริสุทธิ์ให้ดีไม่มีคาถาอ้อนวอน
อืม
ท่านบอกศาสนาพุทธของพระเจ้าไม่เหมือนศาสนาอื่นที่ต้องอ้อนวอนผู้เป็นศาสดา
อืม อ๋อ
ของเราอยู่ที่การปฏิบัติของเรามุ่งเรื่องการปฏิบัติไม่ได้มุ่งอ้อนวอนให้คนอื่นมาทำนู่นทำนี่ให้เรา
อืม เราต้องทำเอง
ต้องทำเองต้องปฏิบัติแล้วเห็นเองรู้เอง
ครับ
เป็นเรื่องที่ ท่านจะเน้นตรงนี้เน้นปฏิบัติเมื่อตัวท่านเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีได้
ใช่ครับ ครับต่อไปอะไรครับ
ต่อไปก็พา
รูปนี้ถ่ายเมื่อไหร่ครับวะ
นะ
รูปเนี้ยถ่ายเมื่อไหร่
อ๋อรูปนี้เขาถ่ายตอนท่านเพิ่งหายป่วยมาใหม่ๆ นะรูปนี้เนี่ยเป็นรูปที่ ท่านหายป่วยมา ใหม่ยังผอมยังนั่นอยู่เลย
อ๋อ
นะแต่ว่าเนื่องจากว่า คนต้องการเบี้ยแก้มากท่านก็นั่งทำให้ที่โต๊ะทำงานนี้แหละ
ครับ อ๋อนี่โต๊ะเนี่ยอ๋อครับ
แต่วันนี้แหละ นั่งทำไปแจกไปทำแต่ตัวแจกไปแจกไปเรื่อยๆท่านก็ทำให้
อืมอืม นี่คืออริยบทในการที่ว่าท่านมานั่งจานเบี้ยแก้ให้ญาติโยมโอ้โห
ใช่ อริยบทธรรมดาของท่าน
เมตตาสุดๆเลยนะสัก10 คนแหละฮะ
โอ้บางทีก็เป็นร้อยกันเย็นเนี่ย
โอ้โห
บางที 2 ทุ่มเสร็จ
ครับ
ถึงจะขึ้นไปส่งน้ำจำวัด
โอ
ต้องก้ว่าเขามาท่านบอกเขามาแล้วมาไกลๆสงสารเขา
โอ้โห
มาแล้วไม่ได้กลับไปก็เหมือนกับเราเหมือนกันนะถ้าเราไปไม่ได้
หลวงพ่อเขาเหนื่อยมากนะ
ต้องยอมรับว่าท่านเหนื่อยแต่ท่านไม่พูดนะ
อืม
ไม่พูดไม่อะไร
ถือว่าน้ำก็ไม่ฉันนะครับ
ไม่ฉันว่าอย่างที่โยมเห็นบนนั้น
นี่คือโยมถวายไว้
โยมมาทำสังฆทานแล้วมีพุทธรูป
โอ้
อย่างเงี้ยแล้วก็เมื่อคราวเกิดสึนามิ
ครับ
ก็มีคณะหนึ่งก็มาขอไปเป็นร้อยองค์เลย
โอ้
แล้วท่านจะไม่เอาไปทำลายที่ไหน
โอ
ท่านจะเก็บ้รักษาไว้
อืม
นั่นคือสังฆทานส่วนของในสังฆทาน ที่เป็นประโยชน์เช่นนมเช่นอะไรเงี้ยท่านก็จะแกะรวบรวม ไว้ประมาณเดือนหนึ่งท่านก็จะไปให้เด็ก
โอ
อ่อน้ ที่กรมประชาสงเคราะห์เขาดูแลสมัยก่อนนี้เดี๋ยวนี้ไปอยู่ในกระทรวงใหม่
ครับ ครับผม ครับ
ที่เรียกว่าศูนย์เด็กอ่อนรังสิต
ครับครับ
ก็จะไปประมาณเดือนละครั้ง
โอ
อัน้นั้นนะมีข้าวสารบ้างมีนมมี โอวัลตินมีมาม่าอะไรก็เอาไปช่วยกันไปประมาณนั้น
โอ้ครับหลวงพ่อไปเองเลยฮะ
ไปเองไปแจกทุกครั้งไปเองทุกครั้ง
โอ้ครับ
และปีหนึ่งท่านก็ให้พวกลูกศิษย์เนี่ยอาตมาเนี่ยรวมของ ที่แก่สังฆทานที่เป็นประโยชน์ต่อพระได้เช่นยาสีฟันสบู่
ครับ ครับ
ยาประเภทต่างๆเนี่ยจีวรอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
รวมไว้จัดเป็น ชุดๆเดินทางไปต่างจังหวัดที่ดูว่า
ครับ
วัดที่อยู่ห่างไกลความเจริญเอาของเหล่านี้ไปถวายพระท่านบอกว่าเราเป็นพระด้วยกันเขาอยู่ห่างไกลความเจริญเราเอาไปเผื่อแผ่กัน
ครับ อ๋อ โอ้
แถมยังมีปัจจัยใส่ซองให้อีกอย่างน้อยก็องค์ละ300 400อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ชีเชอ แม่ชีก็ตามเณรก็ตามท่านก็ให้หมด
โอ้โห
เป็นลักษณะนี้เรียกว่าเป็น
ทำทุกปี
กิจที่อันนี้ปีละหน
ปกติ
จนกว่าร่างกายไม่ไหวตอนหลังที่ป่วยนี่ก็เลยไม่ได้ไป และนอกจากนั้น
ซึ้งเลย
ท่านอยู่วัดเยร่มมา
ครับ
นาน ท่านก็เลยทำงานประจำปีแต่ไม่ใช่ว่าทำบุญวันเกิดท่านไม่เคยทำ ท่านบอกว่าวันเกิดไม่ต้องพูดถึง วันตายก็แล้วกัน
<laughs> เป็นธรรมะอีกนะครับ
<coughs> ท่านก็
อืม
จัด ทำบุญอุทิศกุศลให้กับพระสงฆ์ของวัดยายร่มที่ได้มรณภาพไประหว่างอยู่ในวัดเนี่ย
ครับ
มีอยู่ประมาณ10 กว่ารูปท่านจะทำบุญให้ทุกปี
อ๋อ
ในเดือนสิงหาคม
ครับคือเดือนเกิดท่านนี่แหละ
เดือนเกิดท่านเดือนสิงหาคม
แต่ ไม่ได้เรียกว่าทำบุญวันเกิด
ไม่ทำบุญเกิดไม่ตรงกับวันเกิดท่านจะดูว่าวันไหนที่พระอยู่กันพร้อม
ไม่ตรง อ๋อ
ไม่มีกิจนิมนต์ก็เอาวันนั้น
ครับ
จัด ทำบุญประจำปี
ครับ
ถวายพระองค์หนึ่งก็เป็นพันแหละ
ครับ
ถวายเงินบำรุงวัดอีกอะไรอีกอย่างนั้น
ครับ ครับ
ทำอยู่อย่างนี้เป็นประจำในบั้นปลายของปัจฉิมชีวิตของท่านเนี่ย
ครับ ครับโอ้โหสุดยอด
ก็ดูท่าน ทำให้มีลูกศิษย์ลูกหา เข้ามาหามากมายนะเป็นที่เลื่อมใสของคนทั่วไป
โอ้ท่านเมตตาขนาดนี้โอ้โห
นี่ก็ท่านมรณภาพไปเมื่อวัน
เป็นบุญเลย ครับ
ที่ 22 กุมภามาฆบูชาก็สวดพระอภิธรรมมาทุกวันพระและก็วันที่ญาติโยมสะดวกจะมาเป็นเจ้าภาพ
มาฆบูชา อืม อ๋อครับ
อย่างวันนี้
สวดที่ไหนครับ
สวดที่เนี่ยถ้าปกติสวดตรงนี้ประจำทุกวันพระ
อ๋อที่เนี่ย ครับครับครับ
อย่างวันนี้ก็มีญาติโยมมาขอพิเศษ ขอให้จัดสวดให้หน่อย
อ๋อ เดี๋ยวกี่โมงครับ
ทุ่มหนึ่ง
อ๋อครับ